สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐในคืนที่ผ่านมาปิดลดลงในทุกตลาด จากปัจจัยกดดันที่รัฐบาลสหรัฐอาจมีการปรับขึ้นภาษีนิติบุคคล เพื่อระดมทุนเป็นค่าใช้จ่ายในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐ วงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์ และอาจรวมถึงค่าใช้จ่ายในโครงการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานที่กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาในขณะนี้ ซึ่งรวมๆแล้วอาจเป็นวงเงินสูงถึง สามถึงสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ในคืนที่ผ่านมานางเจเน็ตเยเลน รัฐมนตรีคลังสหรัฐ ได้แถลงต่อคณะกรรมาธิการบริหารการเงินประจำสภาผู้แทนราษฎรว่าตนจะสนับสนุนแผนการปรับขึ้นภาษีในวันข้างหน้า เพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในโครงการลงทุนด้านสาธารณะ โดยความเคลื่อนไหวดังกล่าวได้สร้างความกังวลต่อตลาดค่ะ นอกจากนี้อีกปัจจัยที่กดดันต่อตลาดหุ้น คือการแพร่ระบาดรอบใหม่ของไวรัสโควิด สิบเก้า และการใช้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาด ที่อาจจะส่งผลให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐ และทั่วโลกเป็นไปอย่างล่าช้า โดยความกังวลดังกล่าว ส่งผลให้หุ้นวัฏจักร หรือหุ้นที่คาดว่าจะได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ อาทิหุ้นกลุ่มโรงแรมและสายการบินนั้นปรับตัวลงลงค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดลดลง ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลดลง ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดลดลง หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปที่ส่วนใหญ่ปิดในแดนลบ จากความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดระลอกใหม่และการประกาศล็อกดาวน์ในหลายประเทศของยุโรป ที่อาจส่งผลให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจนั้นล่าช้าขึ้น โดยดัชนี สต็อก หกร้อย ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนีแดกตลาดหุ้นเยอรมนีปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปิดลดลง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่ตลาดส่วนใหญ่ปิดในแดนลบ จากความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีน หลังชาติตะวันตกร่วมกันคว่ำบาตรเพื่อลงโทษจีนในกรณีละเมิดสิทธิมนุษยชนชาวอุยกูร์ในซินเจียง โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลดลง ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดลดลง หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลดลง ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนีหังเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดลดลง หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทย เซ็ตอินเด็กซ์ปิดลดลงสอดคล้องกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย โดยปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวลดลงถึง หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากความกังวลที่ว่ามาตรการล็อกดาวน์ครั้งใหม่ในยุโรป และความล่าช้าในการกระจายวัคซีน จะส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมัน ขณะที่สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวลดลง ศูนย์จุดเจ็ ดห้าเปอร์เซ็นต์ จากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้นะคะ แนวโน้มการเพิ่มขึ้นของผลตอบแทนพันธบัตรยังคงกดดันตลาดหุ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี กลุ่มอุตสาหกรรม และอาจรวมถึงตลาดหุ้นจีน ที่ซื้อขายกันใน valuation ที่ค่อนข้างสูง จึงยังต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุน โดยในสัปดาห์นี้อาจมีการ rebound ของตลาด แต่อาจจะเร็วเกินไปที่จะสรุปว่าตลาดปรับสมดุลระหว่างกลุ่มเสร็จแล้ว โดยเรายังแนะนำให้ wait and see สำหรับการลงทุนในกลุ่มที่มีความผันผวนสูงๆ และหากตลาดมีการปรับตัวย่อลงมา เราแนะนำ buy on dip โดยเน้นการลงทุนไปที่กองทุน Principal จี โอ พี พี ที่เน้นลงทุนในหลากหลายอุตสาหกรรม และกองทุน วัน ยู จี จี สำหรับการลงทุนในระยะกลางถึงยาว ขณะที่ฝั่งเอเชียยังคงแนะนำกองทุน เอ็ม เอ Tech และกองทุน Principal วี เอ็น อี คิว เป็นหลัก และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ